อากิระได้รับของขวัญจากคุณยายเป็นปฏิทินเก่าๆที่ดูธรรมดา แต่พอเขาเปิดออกมาก็พบว่ามันไม่มีวันหรือเดือนเหมือนปฏิทินทั่วไป คุณยายยิ้มแล้วบอกว่านี่คือปฏิทินมหัศจรรย์ มันจะทำให้ทุกวันของหนูมีเรื่องสนุก คืนนั้นเองอากิระลองเขียนเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นลงไปในปฏิทิน เขาเขียนว่าวันนี้ได้ขนมปังรสโปรดจากร้านขนมใหม่ ทันใดนั้นเองปฏิทินก็สั่นเบาๆกลิ่นหอมของขนมปังก็อบอวลทั่วห้อง ขนมปังรสโปรดของเขาปรากฏขึ้นมาบนโต๊ะอย่างน่าอัศจรรย์วันต่อมา อากิระเขียนว่าวันนี้เห็นรุ้งกินน้ำที่สวยที่สุด คราวนี้ปฏิทินก็เปล่งแสงสีสดใสพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำให้ห้องของอากิระกลายเป็นดินแดนแห่งรุ้งกินน้ำ เขาตื่นเต้นและหัวเราะเสียงดังกับสิ่งที่เกิดขึ้น อากิระใช้ปฏิทินมหัศจรรย์นี้ทุกวัน เขียนเรื่องสนุกๆที่เกิดขึ้น วันหนึ่ง อากิระกังวลว่าปฏิทินอาจจะหมดหน้ากระดาษ แต่เมื่อเขาเปิดปฏิทินขึ้นอีกครั้งหน้ากระดาษใหม่ๆปรากฏขึ้นทุกครั้งที่เขียน อากิระใช้ปฏิทินมหัศจรรย์นี้เพื่อเก็บความสุขความสนุกและความทรงจำที่มีค่า เขารู้ว่าทุกวันจะมีเรื่องราวใหม่ๆที่จะรอให้เขาได้ค้นพบตราบเท่าที่เราเปิดใจรับมัน